สวัสดี พี่ๆน้องๆ ชาวเฟซบุ๊กทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา อัปเดตแปลง ยูคาลิปตัส3สายพันธุ์นะ เป็นการทดลอง3สายพันธุ์ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าความเจริญเติบโต พันธุ์ไหนที่ ใช้ได้นะครับ ล็อกนี้ K7 นะครับ K7 อันนี้เป็นพันธุ์ K7 อายุก็4เดือน ประมาณ4เดือนครึ่งนะครับ4เดือนครึ่ง ความสูงก็อยู่ที่2เมตร50 2เมตร50นะ ภาพรวมแล้วก็ งามดี โตไวสวยงามนะครับ แล้วก็จะดูไปเรื่อยๆ เป็นการปลูกในทุ่งนานะครับ การปลูกในทุ่งนาก็คือโละจาก นาข้าวเปลี่ยนจากนาข้าวมาเป็น ยูคาลิปตัส เหตุผลที่ต้องเปลี่ยนจากนาข้าวก็คือ มันมีพวก หญ้าข้าวนกเยอะนะครับในนาข้าว ทำให้ผลผลิตของข้าวนี่มันไม่ได้ แล้วก็แก้ปัญหาไม่ตก สำหรับข้าวนกนะ ใช่ทั้งหมดเลยแหละ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นยูคา เป็นการปลูกหลังจากที่เกี่ยวข้าวนาปีเสร็จ นะครับ อันนี้พันธุ์ K7 เนาะ แล้วเราก็จะมาดูอีกสายพันธุ์หนึ่ง ผมเอามาปลูกเพื่อเป็นการทดลองเปรียบเทียบสายพันธุ์ PT 911 เป็นพันธุ์ใหม่นะฮะเป็นพันธุ์ใหม่ PT 911 ดูความโตความสวย นี่เลย นะ เดี๋ยวต้องถอยหลังมา ความสูงอยู่ที่ประมาณ น่าจะ4เมตรอะ4เมตรครึ่ง5เมตรนะฮะความสูง แต่ไม่ทุกต้นนะฮะไม่ทุกต้น ต้องบอกไว้ก่อน เป็นพันธุ์ใหม่สายพันธุ์ใหม่นะฮะเพิ่งออกมาได้ ไม่ถึง5ปีสายพันธุ์นี้ โตไวนะ โตไวมากปลูกพร้อมกันน่ะ อายุ4เดือน ดูลำต้นเขา นะครับ ลำต้นเขาจะออกแดงๆ น้ำหนักเขาจะดีกว่า K7 PT 911 นะครับ เนื้อไม้เขาจะแน่นกว่า K7 ปริมาณต่อไร่ มันจะเยอะกว่า K7 นะครับ ปลูกความห่างความถี่เท่ากัน แต่น้ำหนักจะเยอะกว่า นะครับ ดูความสูง โตไวมากอ่ะ นะครับ เดี๋ยวต้องเอาปุ๋ยมาใส่ PT 911ผมเอามาทดลองสายพันธุ์750 ต้น นะครับ750 ต้น แล้วก็จะมี K62 ข้างล่าง อันนั้น150 ต้น นั้นเอามาทดลองเหมือนกัน K62 ข้างบนเนี่ยเพราะว่า PT 911นี่ มันต้องที่โคกนะครับเขาถึงจะ เจริญเติบโตได้ดี มันจะไม่ค่อยสู้กับภาวะน้ำเยอะ มันจะเหมาะสมกับที่โคก ก็เป็นนานะครับแต่ว่าเป็นนาโคก ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นยูคาลิปตัส ลมมันจะแรงๆหน่อย ได้รับเพิ่งตั้งแต่ปลูกมาเพิ่งได้รับน้ำฝนเมื่อ2 วันที่แล้ว นะครับนอกนั้นเขาก็ยืนท้ากับความแรง ความร้อนมา สู้แรงได้ดีนะครับสู้แรงได้ดี เพิ่งได้ฝนเพิ่งได้ฝน เดี๋ยวก็จะพาไปดู K62 เดี๋ยวเดินไป ดูไปเรื่อยๆ ถ้ายูคาเราโตขนาดนี้แล้วหญ้าพวกนี้ไม่มีความหมายนะครับ ไม่มีความหมาย เรารักษาให้มันได้3 เดือนเนี่ยช่วง3 เดือน พอยูคามันโตแล้วหญ้าพวกนี้ไม่มีความหมายหรอก สู้ยูคาไม่ได้ ยูคาเหยียบ เพราะหญ้าพวกนี้มันไม่ได้โตนะครับ เต็มที่ก็ไม่เกินเมตรหนึ่ง เดี๋ยวพอออกดอกแก่แล้วก็ตายไปโดยธรรมชาติ ดูไปเรื่อยๆ พันธุ์นี้ PT 911 นะครับ ผมเอามาทดลอง แต่ข้อเสียเขาก็มีไม่ใช่ว่าไม่มี เดี๋ยวผมไปดูพาไปดู K62 นี่คือ K62 นะครับ ดูลำต้นเขา ใหญ่นะครับ ปลูกพร้อมกัน เกือบกำไม่มิดแล้วนะครับก็อยู่ เส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ประมาณ นิ้วครึ่งประมาณนิ้วครึ่ง K62 ใบเขาจะเป็นแบบนี้นะ K62 ใบเขาจะเป็นฝอยๆ ก็คือใบไม่หนามากไม่เหมือน K7 K7 ใบเขาจะหนาแบบนี้ ใบเขาจะไม่ฝอย K62 ใบก็จะฝอยๆหน่อย น้ำหนักดีนะครับ K62 ยิ่งต่อ2ยิ่งดี เหมาะสำหรับที่โคก K62 K7 นี่เหมาะสำหรับ ที่ลุ่ม นะครับเขาจะยืนสู้กับ ภาวะน้ำเยอะได้ดี K62 ปลูกเท่ากันอายุเท่ากัน ครับ PT 911กับ K7 อายุเท่ากัน ประมาณ4 เดือน4 เดือนครึ่ง ผมก็จะปลูกไปเรื่อยๆ ผมไม่ได้ปลูกทีเดียวปึ๊บ30 ไร่ทีเดียว ผมก็จะไล่ไป ทีละ9 ไร่10 ไร่10 กว่าไร่นะฮะ ไล่ไป เพราะว่าผมทำคนเดียว ผมรดน้ำคนเดียวนะครับ39 ไร่เนี่ย ผมรดน้ำคนเดียว ตั้งแต่ทั้งวันน่ะ ช่วงรดน้ำเนี่ยจะลำบากหน่อย แต่ก็ เป็นการ ท้าทาย ว่าเราจะทำได้ไหม39 ไร่นี่ผมรดน้ำทุกต้นแล้วก็พรวนกบทุกต้นนะครับไม่ใช่ว่ารดแล้วก็เดินหนี ต้องตีหลุมแล้วก็รดน้ำ รดน้ำแล้วก็พอน้ำยุบแล้วก็ โกยดินแห้ง กบความชื้นไว้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ K7 เดี๋ยวผมต้องมาจัดการกับพวกเถานะเนี่ยพวกเถาเนี่ย ยูคาเขาจะไม่ถูกกันก็เถา หญ้าเขาไม่กลัว เขาจะกลัวเถา ก็คือเครือนั่นแหละ ถ้าขึ้นมาพันเยอะๆนี่เขาจะไม่โตเลย ยูคาเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาจัดการ เดี๋ยวผมก็จะทำคลิป เพื่อ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ไม่ใช่ว่าจะรู้หมด บางคนก็ อาจจะมีความรู้ แหวกแนวออกไป เดี๋ยวดูไป K62 ก็ผ่านไปแล้วเนาะ เนี่ยถ้าพวกเถาพวกนี้ไม่ได้นะ เถาพวกนี้ต้องเอาออกนะครับ ต้องจัดการเอาออก เดี๋ยววิธีจัดการเดี๋ยวผมจะมาทำคลิป อีกครั้งหนึ่ง นี่ K62 นะครับ น้ำหนักเขาจะดีกว่า K7 K62 เขาเหมาะกับที่โคก ถ้าลงน้ำนี่จะสู้ K7 ไม่ได้ นี่คือลักษณะเด่นของแต่ละสายพันธุ์ ถ้าปลูกในที่ต่ำต้อง K7 อย่างเดียว คือน้ำขัง นอกนั้นก็ขึ้นโคกไปหมด ถามว่าน้ำแช่นานๆ 2-3 เดือน 4 เดือนตายไหมไม่ตายครับ ยูคา แต่ไม่โตนะครับ นี่เดี๋ยวดู PT 911 ประมาณ 5 เมตรอะความสูง โตไวมาก ต้องยอมรับเขา เป็นสายพันธุ์ใหม่ เพิ่งออกมาจำหน่ายได้ ประมาณ 4-5 ปีอะพันธุ์เนี้ย แต่คนจะนิยม K7 เป็นส่วนมาก นิยม K7 เป็นส่วนมาก PT 911 คือมันคนยังไม่ชิน นะครับแต่ข้อเสียมันก็มีนะฮะ ข้อเสียก็มี PT 911 ข้อเสียคือช่วงที่เล็กๆอยู่เนี่ย หนอนมันชอบเจาะกินต้น แล้วต้นมันจะหัก เนี่ยหนอนมันจะชอบเจาะกินแบบเนี้ย เจาะกินต้นนะฮะตอนที่เล็กๆนะครับ พอโตขึ้นมาก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะพาไปดู ไอ้ต้นที่หนอนมันชอบกินต้น ไม่รู้มันเป็นไร มันก็จะเหมือนกับ K58 K58 นี่น้ำหนักดี แต่ข้อเสียคือ หนอนมันจะชอบลงกินต้น ยังไม่เจอต้นที่มีหนอน แต่มันก็ผ่านไปแล้วล่ะแต่ว่ามันก็ยังมีร่องรอยให้ดูอยู่ เดี๋ยวผมจะพามาดู เนี่ย หนอนเขาจะชอบกินแบบนี้ เห็นไหม นี่หนอนมันจะชอบกินแบบนี้ ชอบกินต้นพอกินแล้วพอเวลาลมมาแล้วมันก็จะหัก นะครับ นี่เยอะอยู่นะหลายต้นอยู่ นี่หนอนเขาจะชอบกินแบบนี้ PT 911นี่คือข้อเสีย โตไวก็จริงน้ำหนักดีก็จริง แต่ตอนเล็กเนี่ยหนอนมันชอบลง นะพอหนอนลงพอลมมาปุ๊บมันก็จะหัก มีหลายต้นอยู่ นะแต่ก็ไม่เป็นไร เพราะเป็นการทดลอง เราก็จะได้รู้ว่าข้อดีข้อเสีย เนี่ยหนอนมันจะกินแบบนี้ 911 หนอนจะกินแบบนี้ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ย หนอนเขาจะกิน แล้วไม้เขาจะไม่ค่อยโต ที่มันแตกๆแยกหักๆแยกคือหนอนกิน นะหนอนกิน K7 ไม่เป็นไร K7 ได้ทั้งที่โคก ได้ทั้งที่ต่ำ K7 นะครับ ลำต้นเขาก็จะตรง 911 นี่ก็ตรงเหมือนกัน นะครับ แต่ก็ไม่ตรงมากเหมือน K7 K7 ผมเอามาซ่อมผสมกับ 911 นะ นี่ K7 อันนี้ 911 ความสูงก็ไล่ๆกัน นะความสูงไล่ๆกันดูยอด อันนี้เป็น K7 ผมเอามาซ่อม มันตาย อันนี้ 911 นะ ดูยอดไหมมันจะต่างกัน